สวัสดีครับ สวัสดี FC และสวัสดีคุณผู้ชม มาลุยกันต่อนะครับ มาไปกันต่อสำหรับงวดวันที่1พฤศจิกายนนี้ ก็เอาสูตรนะครับ เอาสูตรเลข เด่นบนตัวเดียวมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ มาลุ้นกันว่ามันจะไปต่อไม่ไปต่องวดที่ผ่านมานะครับ ผมลงให้ทั้งหมด2สูตร สำหรับสูตรเด่นบน แต่ว่าไม่ใช่สูตรปักหลักนะครับ เป็นสูตรที่มาได้ทั้งร้อยทั้ง10ทั้งหน่วย ก็มีสูตรนี้สูตรเดียวที่มันเข้า เพราะว่าผมลงไป2สูตร ลงไป2สูตรก็คือสูตรแรกมาได้7สูตรที่2มันได้0นะครับ ได้0ก็คือสูตรนี้ ก็เข้าหลัก10งวดที่ผ่านมาสูตรนี้เข้าหลัก10นะครับ ก็สำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในสูตรลักษณะนี้ เอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เป็นทางเลือกนะครับ ก็ ถามว่าสูตรมันจะไปต่อไหม อันนี้ก็ไม่มีใครที่จะสามารถตอบได้นะครับ ก็คุณผู้ชมก็ต้องใช้ดุลพินิจเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็งวดที่ผ่านมานั้นก็มีคนสุขสมหวัง ชื่นมื่นกันเยอะแยะ สำหรับ15นะครับ ก็มีคนถูกกันเยอะอยู่ ก็ดีใจด้วย คลิปนี้ ผมมีอยู่ทั้งหมด4สูตรนะครับ4สูตร แต่ว่าคุณผู้ชมมาดูว่าตัวเลขมันจะชนตัวไหน4สูตรนั้นชนอยู่แค่2ตัว ชนแค่2ตัวนะครับมาดูสูตรแรกกันก่อน สูตรแรกนี้เป็นสูตรเก่า สูตรที่ลงในงวดที่ผ่านมา16 ตุลา65นะครับ เข้า0เข้าหลัก10สูตรนี้มีเข้าหลักร้อยอยู่งวดเดียว ก็คืองวดที่ออก583เข้าหลักร้อย อันนี้ก็มา110งวดออก703นี่ก็เข้าหลัก10นะครับ งวดออก669นี่ก็ เข้าหลักหน่วย งวดที่ผ่านมานั้นก็ มาหลัก10เป็นงวดที่6งวดนี้เป็นงวดที่7งวดที่7 1 พฤศจิกา65ผมก็พยายามนะครับ พยายามที่สุดนั่นแหละ พยายามให้สูตรมัน ไปต่อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่ กองสลากเขาละเป็นผู้ตัดสินเองว่ามันจะ มาตรงกับสูตรที่ผมคำนวณให้หรือเปล่า ก็แค่นั้นนะครับ งวดที่7สูตรนี้งวดที่7จะได้ตัวไหน เราจะใช้หลักพันนะครับ หลักพันบวกหลักหน่วยบน มาบวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่3บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่3ซ้ำแล้วก็ บวกได้เท่าไหร่แล้วก็มาบวก1นะครับ เลขท้าย3ตัวผมนับ1 2 3 4ไม่มีหน้า1หน้า2ท้าย1ท้าย2นะครับ พอดีเรียงเบอร์ผมยังไม่มี หลักพันคือ3หน่วยบนคือ6นะครับ แล้วก็หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่3ก็คือ6คือ6 2ครั้งนะครับแล้วก็บวก1 3บวก6เป็น9มาบวก6เป็น15มาบวก6เป็น21มาบวก1เป็น22สูตรนี้ ได้เลข2สูตรแรกนี้ พันหน่วยบนหน่วย3หน่วย1บวก1มาที่เลข2นะครับสูตรแรกสูตรเก่าส่วนสูตรเก่างวดที่ผ่านมานั้นหลุดงวดนี้ได้6นะครับ ไม่รู้จะไปต่อไม่ไปต่อนะแต่ว่าผมไม่เอาละ ถ้าคุณผู้ชมต้องการ ผมคำนวณให้ดู มันจะอยู่ที่เลข6มันจะมา3งวดหรือเปล่า6 6 9 1 0 6ถ้าชอบก็ติด6ไว้ก็แล้วกัน <laughs> สูตรที่2สูตรที่2ตั้งแต่สูตรที่2ไปนี่เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่ทั้ง3สูตร สูตรนี้เข้ามาทั้งหมด6งวดแต่ว่ามันจะมีหลุดไปเข้าล่างอยู่งวดหนึ่ง คืองวดที่ออก42งวดที่ออกล่างออก42นั้นบนออก538นะครับ583ไม่เข้าบนงวดนี้ไปเข้าล่าง ตั้งแต่งวดที่ออก594 594นี้ อันนี้คือวิธีคำนวณนะ ข้างหน้านี้คือวิธีคำนวณ594ได้4คำนวณแล้วได้4อันนี้มาเข้าล่างงวดนี้เข้าล่างแต่ว่า4งวดหลังสุดนี้ <coughs> มาบนตลอดนะครับ3เข้าร้อยเข้า10 7เข้าร้อย6เข้าร้อยเข้า10 6เข้าหน่วย งวดนี้เป็นงวดที่7เราจะใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลัก10บนแล้วก็บวก2หลักหมื่น หมื่นนั้นคือ1 10บนคือ0แล้วก็บวก2สูตรนี้ สูตรนี้คือ3สูตรแรกได้2สูตรที่2ได้3มาลุ้นกัน วิธีคำนวณง่ายๆนะครับหมื่นสิบบนบวก2งวดนี้เป็นงวดที่7ละสูตรนี้ สูตรนี้เดินมาทั้งหมด4งวดนะครับ4งวดสูตรนี้กำลังเดิน4งวดก็ถือว่า โอเคอยู่นะ ตั้งแต่งวดที่ออก332นะครับคำนวณแล้วงวดแรกคำนวณแล้วได้3ก็เข้า10เข้า100เข้า10งวดที่2คำนวณแล้วได้0 9บวก8ได้17มาบวก2เป็น19มาบวก1เป็น20เอาตัวท้ายคือ0นะครับ เข้าหลัก10งวดออก6 6 9 7บวก4ได้11บวก4ได้15บวก1ได้16เข้า100เข้า10งวดออก106 5บวก9ได้14บวก1ได้15บวก2ได้16เข้าหลักหน่วย งวดนี้เป็นงวดที่5เราจะใช้หลัก10ล่างนะครับ ใช้หลัก10ล่างบวกหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่2มาบวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่4บวกได้เท่าไหร่แล้วก็บวก1 10ล่างคือ1หลัก10ครั้งที่2คือ3คือ3นะครับ หลักร้อยครั้งที่4คือ7บวก1 1บวก3ได้4บวก7ได้11มาบวก1เป็น12สูตรนี้ มาที่เลข2ชนสูตรแรก ชนสูตรที่ ชนสูตรเก่าแล้วกัน2สูตรนี้ชนกันละ ชน2สูตรแล้วนะครับมาดูสูตรสุดท้าย สูตรที่4สูตรนี้เข้ามาทั้งหมด5งวด ใกล้ปีใหม่แล้วจะพยายามคัดเค้นตัวเลขให้มัน เน้นๆให้คุณผู้ชมได้เฮสมหวังในช่วงปีใหม่ก่อนปีใหม่นี้นะครับมาลุ้นกันมาดูกัน คิดว่าโอกาสน่าจะมีอยู่ งวดนี้คิดว่าไม่น่าจะพลาดอีกละ จะเป็นสูตรไหนแค่นั้นแหละ สูตรนี้นะครับเข้ามาทั้งหมด5งวดตั้งแต่งวดที่ออก583งวดแรก เข้า8นะครับเข้าหลัก10งวดที่2เข้า3เข้าหลักร้อยและหลัก10งวดที่3เข้า0เข้าหลัก10งวดที่4เข้า6เข้าหลักร้อยหลัก10งวดที่ผ่านมา สูตรได้1นะครับ สูตรงวดนี้เข้าหลักร้อย งวด นี้เป็นงวดที่6เราจะใช้หลักหมื่น บวกหลักพันแล้วก็บวก9หลักหมื่นคือ1หลักพันคือ3นะครับบวกกันได้10บวกกันได้14บวกกันได้4 4มาบวก9เป็น13เป็น13 4สูตร สูตรที่1สูตรเก่า สูตรที่1นะครับสูตรเก่านี้ ก็จะ เดินดีหน่อยเข้ามา6งวดติดยังไม่สะดุด งวดนี้ได้2สูตรที่1ได้2สูตรที่2นั้น ได้3นะครับสูตรที่2ได้3สูตรที่3มาได้2สูตรที่4ได้3ก็มีแค่นี้นะครับสูตรเลขวิ่งตัวเดียว สูตรเลขวิ่งตัวเดียวงวดนี้1พฤศจิกา ได้2กับ3ผมว่า1ใน2นี้มีโอกาสมา 90% อ่ะผมการันตีได้เพราะอะไร <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูสักนิดหนึ่งอ่ะ หลวงพ่อปากแดงนั่นผมยังไม่มีนะครับแต่ว่าผมไปหาในหน้าปกมามี อยู่ตัวหนึ่งที่มันชนกับสูตรนี้นะ อันนี้คือ งวดที่ผ่านมามันได้807เนาะมันเข้า0เข้า0งวดที่ผ่านมา เข้าหลัก10มีคนถามหาเยอะแยะเลยผมก็หาซื้อยากเหมือนกันนะครับบอกตรงๆว่าหาซื้อยาก ก็ไปลุ้นกับที่ร้านเขาละมันจะมีไม่มีส่วนมากมันจะมาแค่เล่มเดียวอะถ้าไปทันก็ได้อะถ้าไม่ทัน ก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ ระยะทางก็ไม่ใช่ใกล้ๆ <laughs> อ่ะงวดนี้ผมไปดูมันมีแค่หน้าปกมีแค่เนี้ย แล้วมาชนกับสูตรเลขวิ่งของผมนะ วิ่ง3ผมว่านะโอกาสที่ตัวนี้จะมาเนี่ย เยอะเลยละ แล้วก็ มาชนกับสูตรนี้นะ แต่ว่าสูตรนี้ผมยังไม่ลงให้เป็นกิจจลักษณะนะผมจะให้ดูเฉยๆ มาชนกับสูตร เลขเด่น3ตัว มาชนกับเลขเด่น3ตัวของผม มีอยู่ทั้ง2ตัวเลย2กับ3สูตรนี้นะ สูตรนี้เข้ามา20กว่างวดละงวดที่ผ่านมาได้0ได้6ได้6ได้0ได้1เข้าหมดทั้งร้อยทั้ง10ทั้งหน่วย งวดนี้ยังมีชนอยู่2ตัวเนี้ย แล้วก็ พ่อปากแดงเนี่ย2ตัวเนี้ยไม่น่าจะพลาดเพราะว่าหน้าปกของเขานี่2ตัวนี้มาแน่นอน ตามที่ผมตามนะที่ผมตามเขาดูอะ แล้วก็มาชนของผมอ่ะชี้ให้ละ ใครชอบสูตร เลขเด่นตัวเดียว มันชนกันอยู่ในหลายๆมิตินะครับ ชนอยู่ในหลายมิติผมคิดว่าน่าจะเป็น นี่แหละ เด่นสุด งวดที่ผ่านมานั้นผมชี้ให้0นะ งวดที่ผ่านมานะผมให้เด่นสุด0ก็มาจริงๆ เพราะว่าผมลงให้แค่2สูตรไง สูตรที่1กับสูตรที่2แต่สูตรที่2นี่หลุด สูตรที่1นี่หลุด มาเข้าสูตรที่2คือเข้าสูตรนี้ งวดนี้ เห็นว่า4สูตรนั้นมันชนแค่2ตัว ก็เลยเอามาลงให้เผื่อเป็นแนวทางเผื่อคุณผู้ชมไป พลิกแพงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าตัวเลขมันชนแค่2ตัวก็คือ2กับ3แล้วก็มาชนกับสูตรนี้ผมด้วยอ่ะเดี๋ยวสูตรนี้เดี๋ยวผมจะลงให้อีกเป็น แนวทางหนึ่งนะครับ เพราะว่าคิดว่าโอกาสน่าจะ ไม่พลาดเหมือนกันสำหรับสูตรนี้มันจะเป็นสูตร3ตัว มันเดินดีอ่ะ น่าจะอยู่10ไม่อยู่10ก็อยู่หน่วยอ่ะ คงไม่ไปร้อยอ่ะสำหรับ3นี่นะถ้ามานะ ถ้ามันไม่หลุดถ้าหลุดก็เนี่ยจะมา6นี่แหละ แต่คิดว่าไม่น่าจะหลุดหรอก อ่ะให้แนวทางคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับสูตรเลขวิ่งตัวเดียว มีอยู่ทั้งหมด4สูตรคุณผู้ชมขอเข้ามาจัดให้ ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้น สูตรทุกสูตรเข้าได้หลุดได้นะครับใช้ดุลพินิจใช้วิจารณญาณ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับกับช่องเล็กๆช่องหนึ่งผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยล่วงหน้า ตัวเลขเราไม่สามารถที่จะไปกำหนด ให้มันไปออกตามที่กองสลากเขาออกได้นะครับก็ คุณผู้ชมก็น่าจะเข้าใจ ก็ฝากคำเตือนนิดนึง ข้อมูลนี้เป็นเพียงแนวทางการคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชมและสนับสนุน ให้ซื้อเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท สำหรับคลิปนี้ก็คงพอแค่นี้นะครับ